ใจในเรื่องผิว
อะไรที่ทำให้ใส่ใจเรื่องของผิวของน้องนะครับจริงๆแล้วใส่ใจทุกอย่างเพราะว่ามันคือลูกของเราเลยแล้วก็คือเป็นความรู้สึกที่แบบ ใจฟูมากกับการได้ได้มีลูกเป็นของตัวเองอะไรรักเด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็แน่นอนคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะครับก็คือจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกอยู่แล้วครับผมซึ่งก็เลยใส่ใจเป็นพิเศษเพราะว่าน้องก็แพ้ง่ายด้วยก็จะเจอพวกผื่นพวกผื่นผ้าอ้อมนะฮะหรือว่าแม้กระทั่งผื่นสำหรับเด็กอ่อนที่เกิดขึ้นบนใบหน้าด้วยอะไรเงี้ยครับก็
<laughs> อืม ใช่ ผิวแพ้ง่าย ที่ ที่จริงตัว Baby Lotion น่ะค่ะ
อืม
ไม่ ไม่ ไม่ใช่แค่เด็กที่ใช้ได้ คุณแม่ก็ใช้ได้
อืม
เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราฉีดน้ำหอม หรือว่าเราใช้โลชันผู้ใหญ่ อย่างเงี้ย แล้วเราก็มาอุ้มเบบี๋แบบเนี้ยค่ะ
อืม
มันอาจจะทำให้ผิวหนังของเขาอะค่ะ มาโดนตัวโลชันที่เราใช้ไปด้วย ดังนั้นกวางก็เลยเลือกใช้ Baby Lotion ของน้อง ใช้ ใช้ ใช้กับตัวเองด้วย เพราะยังไงเราก็ต้องอุ้มน้องด้วยค่ะ มีความใกล้ชิด
เนี่ยครับ แล้วก็เอาหน้ายียีตัวอย่างเงี้ยครับ <laughs>
ใช่มีความใช่ ๆ มาซุกหน้า อย่างงี้ <laughs> ใช่ ใช่ไหมครับ
ถามจุดเริ่มต้นได้ไหมคะว่าที่ทำให้เราถึงเลือกใช้แบรนด์
แบรนด์นี้ใช่ไหมครับ
ชอบไหม?
ทำไมถึงเลือกใช้ใช่ไหมครับก็เนี่ยครับจุดเริ่มต้นจริงๆแล้วมาปรึกษาคุณหมอที่นี่นะครับแล้วก็คุณหมอปรึกษาสำหรับตัวเองก่อนเพราะว่า
ค่ะ
ผิวคันช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ไม่รู้เจอไรฝุ่นหรือผิวแห้งหรืออะไรครับก็ผิวคันคุณหมอบอกเฮ้ย ลองใช้ผลิตภัณฑ์เพราะว่ากำลังจะ launch พอดีนะครับดูเหมือนสคริปต์ขายของแต่ไม่เป็นเรื่องจริงเลยครับแล้วคุณหมอก็แนะนำเราก็เลยได้ลองใช้ซึ่งมันก็ดีกับตัวเรานะครับเป็นตัวสูตรสีเขียวนะครับแต่นั่นคือสำหรับเป็น Kids Bath หกเดือนขึ้นไปน้องยัง newborn ซึ่งเขาก็มีสูตรได้เป็นตั้งแต่ศูนย์ขึ้นไปเลยนะครับก็เลยได้ลองตัวนั้นให้กับน้องด้วยเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้รู้จักกับ Bear and Bloom แล้วก็ชอบครับ
คำถามสุดท้ายนะคะขอให้ เอ่อให้คุณอยากแนะนำคุณพ่อคุณแม่ในการเลือกผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อผิว
ได้ครับก็แนะนำคุณพ่อคุณแม่นะครับที่กำลังหาผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนกับลูกนะครับเพราะว่าคือเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกอยู่แล้วนะครับแล้วก็จริงๆแล้วคุณหมอพูดบนเวทีว่าลองดูสารต่างๆชื่อยากๆเลยว่ามันคืออะไรบ้างเอาจริงๆแล้วคนทั่วไปคงไม่ได้ดูแล้วก็ไม่ได้เข้าใจทั้งหมดแต่ว่าสิ่งที่เชื่อใจได้แล้วก็มั่นใจได้ว่าเออผลิตภัณฑ์ตัวนี้พัฒนาโดยทีมแพทย์และเป็นแพทย์เฉพาะทางเรื่องของการภูมิแพ้เรื่องของการแพ้ด้วยแล้วก็พัฒนาโดยโรงพยาบาลแล้วก็โรงพยาบาลที่เราคลอดด้วยก็อันนี้ก็ หมดห่วงได้เลยครับก็ไว้ใจได้นะฮะแล้วก็มั่นใจได้กับ Bear and Bloom ครับ
ก็ออกงานครั้งแรกเลยค่ะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างคุณแม่
โอ้โห ต้อง หมายถึงว่าต้องจัดการระบบหลังบ้านให้ดีเลยค่ะไม่ว่าแบบต้องตื่นตื่นนอนมาแล้วต้องจับกินนมก่อนกินนมเพื่อให้แบบอารมณ์ดีแล้วให้พักสักหนึ่งสักแป๊บหนึ่งเพื่อให้เลอ
อืม ครับ
แล้วก็สักสามสิบนาทีพาอาบน้ำอาบน้ำเขาจะอารมณ์ดีแล้วให้เขานอนอีกแป๊บหนึ่งและเปลี่ยนเพิร์สเปลี่ยนเพิร์สเสร็จแล้วพานอนอีกแป๊บหนึ่งพาขึ้นรถขึ้นรถเสร็จมาถึงอ้าวทุกอย่าง ผิดแผนไปหมดแต่ก็ถือว่าเก่งค่ะที่อยู่บนเวทีไม่ได้ร้องอืม
ครับสำหรับแบมก็คือลุ้นฮะปกติจะลุ้นโฟกัสกับสคริปต์กับอะไรเงี้ยฮะแต่นี่คือลุ้นว่าเอ๊ะน้องจะจะงองแงไหมก็ต้องมี plan แบบเนี่ย worst case ว่ายังไงจะต้องรับไปต่อไหมแต่จริงๆแล้วน่ารักตอนหลับบนเวทีมีช็อตยิ้มด้วยให้ได้เก็บภาพกันน่ารักครับ
ค่ะ การมาร่วมงานกับการทำพิธีกรอะไรยากกว่ากันครับพี่แบม
มาร่วมงานกับทำพิธีกรเหรอคือเราชินกับการทำพิธีกรเนี่ยครับก็จะแบบเออเนอะ
ค่ะ
เอาวันนี้ไม่ได้มีพิธีกรสองคนเหรอคะ
วันนี้พิธีกรคนเดียว <laughs> อ๋อเหรอก็สนุกทั้งคู่ครับสนุกทั้งคู่ได้ขึ้นเวทีแล้วก็แต่คราวนี้คือพิเศษสุดเพราะว่าได้ขึ้นกับกวางแล้วก็กับทั้งครอบครัวเลยแล้วก็มีลูกด้วย
ค่ะ จริงๆต้องบอกน้องบีโน่ก่อนไหมอะว่าแบบว่าวันนี้เราจะออกไปทำงานกันนะหรือ
อ๋อบอกบอกมาอาทิตย์อาทิตย์ก่อนหน้าแล้วค่ะว่าแบบเดี๋ยวเรามีอีเวนต์นะลูก
ใช่ ใช่
มีค่าขนมนะลูกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตื่นตื่นตื่นนะลูกอะไร
<laughs>
อา
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีการบำรุงผิวแบบผิวพรรณให้แบบดูเปล่งปลั่งขึ้นเป็นพิเศษเพื่อออกงานใช่
ใช่
เออเพราะว่าสองเดือนตอนนี้คือช่วยคุณพ่อคุณแม่หารายได้ได้
ค่ะ
น่ารักมากใช่ครับ
แล้ว
ค่าค่าเทอมแพงค่ะ
เออ <chuckles>
ต้องช่วยกันทำงาน
<laughs>
<laughs> ไม่หรอกค่ะก็เป็นประสบการณ์ของพวกเราด้วยค่ะใช่
อืม
อืมจริงๆแล้วสองเดือนเป็นยังไงบ้างคะกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่
เป็นไงบ้างกวาง
เอ่อต้องบอกก่อนว่าไม่มีพี่เลี้ยงเราจะเราสองคนจะเป็นกะกลางคืนส่วนคุณพ่อคุณแม่แบมอะค่ะจะเป็นกะช่วงช่วงเช้าช่วงเที่ยงช่วงเย็นเราก็จะรับช่วงต่อไปกลางคืนก็ผลัดกันตื่นค่ะบางทีก็เอาเท้าเท้าเขี่ยแบมตื่นสิอะไรอย่างเงี้ยไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งแบมก็ทำหน้าที่ได้ดีมาก
อืมซึ่งพี่แบมต้องออกไปงานอีเวนต์ทุกวัน
ใช่ค่ะ ใช่
ออกไปอีเวนต์ด้วยใช่ครับ
ใช่
อืม
แล้วก็นอนด้วย
กลับมาก็ต้องเลี้ยงลูก
แต่ก็ใช่ครับคือมันเป็นมันเป็นทีมเวิร์กมากมากๆแล้วก็ขอบคุณขอบคุณกวางเพราะถ้าไม่มีกวางก็ไม่มีลูกที่น่ารักมากแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่แบมที่
อืม
ที่แน่นอนก็คือให้ชีวิตมาแล้วก็คือยังยังฝากเขาดูแลอยู่เลยยันลูกเราอะครับเออซึ่งก็เป็นทีมที่ดีมากกลางวันไม่ใช่แค่แบมนะกวางก็ออกไปทำงาน wedding planner อะไรของเขาเขาก็ออกไปดูเจ้าสาวนู่นนี่นั่นได้แบมก็ไปทำอีเวนต์ก็คือทำได้อย่างแบบหายไม่มีความกังวลอ่ะเพราะอยู่ในมือของคนที่เราไว้ใจที่สุดอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นซึ่งเป็นเป็นการที่ทำให้ทำงานได้อย่างเต็มที่ด้วยอะไรเงี้ยครับซึ่ง
ซึ่งถ้าเกิดล้างเครื่องสำอางมาใต้ตาจะดำนะ
ฮ่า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 
<laughs> อันนี้ใช้คอนซีลเลอร์
อ๋อแปลว่าขอบคุณช่างหน้าด้วยใช่ครับโอเคขอบคุณช่างหน้าด้วยที่เนรมิต makeup นะ
คือที่เขาพูดบอกว่ามีลูกแล้วจะนอนน้อยนี่คือเรื่องจริงเลย
มีลูกแล้วนอนน้อยนี่เรื่องจริงอยู่แล้วใช่ครับแต่แค่ว่าคือจริงหมดที่เขาเตือนเตือนกันมาว่าแบบจะเหนื่อยนะแต่คุ้มอะไรเงี้ยฮะ
อา อา
มือถือจะเต็มไปด้วยลูกๆจริงฮะเออบ้านจะกลายเป็นของเด็กจริงฮะ
เออ
ใช่ใช่จริงค่ะ
แต่โชคดีที่ทีมเราดีถูกไหม
ใช่ทีมหลังบ้าน
ทีมหลังบ้านก็คือครอบครัวเนี่ยแหละครับครอบครัวกับ
เออ จริงๆมีเวลาพูดคุยกันบ่อยไหมเกี่ยวกับเรื่องแบบการที่เรามีสมาชิกใหม่เพิ่มเนี่ยมันเติมเต็มเราทั้งสองคนยังไงบ้างในฐานะของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกัน
อือฮึ
อืม
มีครับคือหมายถึงว่ามันต้องมีการ planning แล้วจริงๆคือไม่ใช่ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะเอาจริงๆมันก็ต้องมีการแบบพูดคุย sharing มุมมองแตกต่างกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าแล้วมาเจอกันตรงกลางยังไงมีเป้าหมายเดียวกันก็คือเพื่อเพื่อให้ลูกแข็งแรงที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดอะไรเงี้ยครับหรือแม้กระทั่งงานแบมเองคุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยรับงานให้แบมนะคุณแม่รับงานอีเวนต์
อืม
อ๋อเหรอ
คุณพ่อรับงานออนไลน์ใช่ครับ
<laughs>
มันก็จะต้องความคิดเห็นบางทีอาจจะแตกต่างแต่ก็ต้องมาเจอกันเพื่อว่าเฮ้ยเพื่อให้งานออกมาดีที่สุดเพื่อให้ภาพลักษณ์ออกมาเป็นสิ่งที่ตามที่เราต้องวางแผนกันไว้อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ อืม
baby ก็เหมือนกันค่ะก็ต้องหาหาตรงกลางกันว่า
อืม อืม
หาข้อมูลไม่ว่าจะเป็น YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกแล้วก็ใช่ใช่ TikTok ก็จะมาก็
ยุคนี้ก็ต้อง TikTok แล้วยุคนี้ก็ต้อง TikTok เออ
<laughs> ยูทูบ
จะมาแบ่งมาแชร์กันเออมาแชร์กันว่าควรจะยังไงดีหาตรงกลางระหว่าง
เออต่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 อ
gen ใหม่กับ gen เก่าเนาะใช่การเลี้ยงดูของ
ค่ะ
baby ค่ะ
โซเชียลช่วยได้เยอะไหมคะ
เยอะแต่ก็ต้องมีการกรองนะ
ใช่
ใช่ต้องมีการคัดกรองก่อนใช่
ก็ดูคลิปด้วยแล้วก็แวะไปดูคอมเมนต์หน่อยว่าเป็นไงบ้าง <laughs> แล้วก็แล้วก็มาคุยกันต่อ
ใช่
ส่งไปเสร็จก็มาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปรึกษาคุณหมอ
แล้วก็ถึงขั้น อ่ะปรึกษาคุณหมอประจำตัวของปีโน่ด้วยค่ะก็ทางโรงพยาบาลนี้แหละ
พี่ พี่เลี้ยงโซเชียลเหรอคะ
พี่เลี้ยงโซเชียลมีค่ะมีอย่างเช่นแบมอาบน้ำให้ลูกอย่างเงี้ยจะเป็นช็อตที่แบบจะต้องล้างจมูกให้ลูกอะค่ะอ่ะใช้ cotton bud ที่มีมีขนาดที่ใหญ่
อืมอืมอืม
พี่เลี้ยงออนไลน์ก็จะมาแบบว่าคุณแบมคะควรจะใช้ cotton bud ที่หัวเล็กหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
หวังดีหวังดีหวังดีครับ
ใช่หวังดีเราก็โอ้ขอบคุณมากๆค่ะ
คือหมายถึงว่าแต่ว่า ยุคนี้คือทฤษฎีมีเยอะมากใช่ไหมครับเราจริงๆแล้วตอนที่เราได้
ใช่
training ที่โรงพยาบาลมาเขาให้ใช้อันใหญ่จะได้
ไม่ไม่เข้า
จะได้ เออไม่ได้แทงเข้าไปอะไรประมาณนี้ครับใช่แต่ตอนเนี้ยพี่เลี้ยงออนไลน์ก็คือ
จมูกลูกลึก
จริงๆแล้วก็มีเป็นการช่วยกันแบบเป็นหูเป็นตาเนอะเราก็ช่วยกันเตือนอะไรเงี้ยครับอืม
ถามพี่แบมแล้วพี่แบมเอ่อทักษะการพิธีกรมาหลายพันเวทีเหมือนกันพอเลี้ยงลูกกับการพูดคุยกับลูกอ่ะ ยากกว่าการพูดคุยกับแขกรับเชิญบนเวทีไหมครับพี่
หุย ไม่ยาก
เสียงสาว
เลยครับไม่ยากใช่ใช้เสียงซาวเออจริงคือหมายถึงว่าลูกยังโต้ตอบไม่ได้นะฮะหมายถึงก็แอะแอะแอะแต่ว่ารับฟังได้หมดเราก็พยายามที่จะ
ค่ะ
เล่าเป็นการก็เหมือนคุยใช้ทักษะจับวิทยุเหมือนกันนะเพราะเหมือนคุยคนเดียวเอออะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็แบบเอ้ยวันนี้เราทำอย่างนี้มานู่นนี่นั่นบีโน่เป็นยังไงบ้างแชร์ให้ได้ฟังประมาณนี้ครับไม่ยากครับ
ค่ะ เออ เออเออเออ ใช้กี่เสียงคะ
ใช้โอ้โหยันเสียงแปดนะฮะ
<laughs> ต้องมีเลหลายเลเวล
<laughs> มีหลายเลเวลเลยใช่
อ๋อเหรออย่าง
แต่แต่แต่กับเมียเสียงเดียว
อ๋อเหรอเสียงอะไรคะเสียงเดียว
เสียงแปดไงเสียงแปดไง
เสียง
อ๋อ
เออตลอดครับ
แปด เป็นเสียงที่อ่อนโยน
อ่อนโยน
เออจริงๆแล้วเด็กอะเขาต้องมีมีวิธีการคุยยังไงไปลึกขนาดไหนเพราะว่าด้วยความที่เขาก็อาจจะยังแบบทุกวันนี้อาจจะจำเสียงอาจจะมองหน้าคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ จริงๆแล้วหมอแนะนำให้ใช้ใช้เสียงสองเนี่ยแหละ เออแต่จริงๆแบบเจอในคลิปนะว่าบอกเฮ้ยเสียงของคุณผู้ชายที่แบบทุ้มๆเนี่ยจะทำให้เขาแบบ calm สงบอะไรเงี้ยแต่จริงๆคุณหมอประจำตัวน้องก็บอกว่าเฮ้ยเสียงสองเสียงสามเนี่ยแหละเขามันจะแบบน้องจะ catch ไวจะเข้าอะไรเงี้ยฮะก็เลยลองใช้เสียงกระติ๊บกระติ๊บกับเขาประมาณนั้นครับ
ใช่ใช่
อะฮะ
เสียงเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เออจริงๆอย่างอย่างรูปแบบของชีวิตครอบครัวของเราล่ะครับมันต้องเปลี่ยนไปด้วยไหมหรือว่าวิธีการดูหนังหรือว่ามันต้องมีความอ่อนโยนมุ้งมิ้งตามลูกไปด้วยไหมอะ
เปลี่ยนมากคือคุณพ่อจริงๆแล้วเป็นสายดูทีวีกลายเป็นไม่ได้ดูเลยบ้านคือเงียบสนิท
บ้านเงียบปิดทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขา
เออๆๆ
ใช่ครับ
เพราะคุณหมอบอกว่าแสงแสงของทีวีค่ะก็ส่งผลต่อเบบีด้วย
อืม
ก็ปิดหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่บ้านก็เงียบ
อืม แล้วอยากทำไงอะเพราะว่ามันก็ต้องเป็นความบันเทิงของเราเหมือนกันน่ะ
อืม ว่าใช่แต่ทุกวันนี้เนอะมันก็ไม่ต้องต้องจอใหญ่ก็อาจจะมีจอเล็กบ้างอะไรเงี้ยครับก็ก็ ทุกคนก็มีจอเล็กเป็นของตัวเองแต่ก็ตอนเลี้ยงน้องก็โฟกัสกับน้อง
อา อืม
ประมาณนั้นใช่ครับก็ปรับเปลี่ยนกันไป
เพื่อลูกอะไรก็ปรับได้หมดทุกอย่าง
ใช่เอาจริงเพื่อโลกมันมันสุดๆจริงๆฮะคนเป็นพ่อแม่จะแบบรู้กันดีว่าเออมันใจฟูมาก
ต้องต้องลองมีค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ลูกเราก็มี
ต้องลองมีค่ะ
แล้วบีโน่เลี้ยงง่ายด้วย
เลี้ยงง่ายครับถือว่าเป็นเด็กเลี้ยงง่ายมีถามว่ามีร้องไห้ไหมมันร้องเป็นจริงเป็นสิ่งที่ดีนะสำหรับเด็กเรื่องของพัฒนาการอะไรครับมีเป็นเรื่องปกติแต่ว่าภาพรวมแล้ว
เลี้ยงง่าย
อารมณ์ดีครับ
อา แบบนี้แผนคนที่สองล่ะคะ
นี่ <laughs> ขำแห้งมาก
<laughs> ขำแห้งมากพี่กวาง
แบบมีพี่สาวห่างกันหนึ่งปีหนึ่งเดือนครับก็เลยกะว่า
อา
หกเดือนเริ่มเหรอ
กะว่า
อุ๊ย
หกเดือนเริ่มปั๊มเหรอ
กะว่าคือถ้า ไล่เลี่ยกันก็จะได้แบบเหมือนเพื่อนกันบางกับพี่สาวก็ก็เหมือนเพื่อนอะไรเงี้ยครับแบบอืมก็
ก็ก็
อยู่ที่เขาด้วย
ใช่ค่ะก็ลองดูลองดูไปก่อน
ลองดูไปก่อน
ลองดูไปก่อน
พี่พี่แล้วพี่กวางวางวางแผนไว้ยังไงอะสำหรับตัวเอง
วางแผนคือคนที่สองอยากได้ผู้หญิงนะสิแต่กลัวว่า ผู้ชายอีกคนนึงอะไรเงี้ยก็ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวลองคุยกันว่าจะยังไงว่า
หมายถึงเพราะว่าคนที่ธรรมชาติ
ใช่อันนี้ธรรมชาติว่าเราจะวางแผนยังไงหรือว่าเป็นไปตามธรรมชาติให้เขาคัดสรรมาให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองดู
บีโน่ธรรมชาติครับ
แต่มีแน่
อาจจะมีลองดูก่อน
อาจจะมีลองดูก่อนใช่ครับ
ๆอืมโอเคค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคัะ
บ
พิเศษนะคะ
ขอบคุณครับครับผม